วันที่เท่าไรโยมแม่ แม่ทองม้วนวันนี้ วันนี้วันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ไรดา แม่อุไร แม่บุญช่วยแม่ทองม้วน แม่ซิว แล้วก็แม่อะไรอีกแม่แม่เจี๊ยบ ฮะแม่แม่น้อยแม่น้อย แม่น้อยแม่น้อยไม่ใช่แม่เจี๊ยบเออได้มา ทำหน้าที่อสม ตรวจคัดกรองโรคระบาดโควิดก็ได้มา มากราบนะมากราบขอพร ขอบุญบารมี มาฮะ อะไรนะ โอ้โยมเออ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 จ้าจ้าโยมสวิตโยมสวิตโยมสุจิตจ้า ขออภัยขออภัยได้มากราบหลวงพ่อ หลวงพ่อก็มีหนังสือหลักการปฏิบัติเอามาให้อนุโมทนาสาธุเด้อสาธุจ้า พระรูดว่าไงครับพระรูดเรา วันนี้ผู้ใหญ่ชัยวัฒน์สมัยกลางพร้อมทั้งทีมงานก็ได้มาเตรียมสถานที่พระเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะครับพระสรุปทำอะไรครับเสร็จหรือยังทั้งหมด เสร็จแล้วใช่ไหม อ่า อันนี้โยมจำลองทัพประชาก็ได้ติดป้าย งานปริวาสกรรมเกือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ออดต้องต้องต้องผูกข้างล่างไหมพี่ออดต้องเอาของถ่วงล่างไหมไม่ต้องใช่ไหม ไม่ต้องก็ไม่ต้อง ว่าไงโยมลำลงศักดิ์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้นิดเดี๋ยวให้นี่เครื่องขยายมาให้ ยายประชาทานพันจ้ะอ่าเดี๋ยวรอสักครู่
พอดีว่าผมอยากคัดกรองเบื้องต้นตรวจตรวจไข้ตรวจอะไร
จ้าจ้าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวเดี๋ยวโยมใหญ่ประชาสัมพันธ์เลยกับกำลังเอาเครื่องขยายมาอยู่ จ้าจ้าเดี๋ยวโยมรอสักครู่ก่อนเด้อ จ้าจ้า อันนี้โยมพ่อพ่อพ่อเชิดอ่าพ่อเชิดก็มาช่วยงาน โยมพ่อแหวนเก็บอะไรพ่อแหวน โอ้สาธุจ้าจ้า ไหนพอเงินนะเนี่ย อ่ามีพอเงินมาด้วยอ่าจ้าจ้าจ้า วันนี้มามามาหลายโยมตัวเนี่ยสาธารณสุขเราเนี่ย สาธารณสุขเราก็มาด้วย แล้วพ่อไปตรวจทุกรูปยังครับ อ่าอ่าอ่า จ้าจ้า เออไหนหลวงพ่อตีตาแล้วนี่ อืม ดีสีละไม่ได้สีตานะจะเห็นไกลๆท่าน อ่า อันนี้ก็เป็นการคัดกรองพระภิกษุ ที่จะมาอยู่ปริวาสกรรมที่วัดหนองหัวฟาน ประจำปีนี้สิบเก้ามกราคมถึงยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อนุโมทนาสาธุที่ทุกคนไม่ประมาท ไม่ประมาทโรคกำลังระบาดก็ช่วยกันดูแลรักษาป้องกันตนเอง จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะได้สะดวก หลวงพี่บุ๊กได้กี่รูปแล้วครับพี่ ไม่ได้นับพี่ต้องจดไว้ด้านหลวงพี่โยมถามกันครับโยมถามเราจะได้บอกโยมถูกครับเผื่อโยมเขาจะมาทำน้ำปนุปนะ ครับครับ